สวัสดีจ้าแม่เอาบอกโอนมาเด้อจ้าไงแน่หนึ่งบอกสเน็ก บอกสเน็กง่ายๆเลยจ้ามาโมเดอร์ถ้าบอกเกิดอะไรล่ะนี่สเน็ก อันนี้ปตีจ้า ต่อไปก็ตำนะคะ บอกปตี บอกปตีดักปตีได้เลยจ้า โอ้ยเฮ้อ อันที่สองนะจ๊ะหั่นถั่ว ถั่วก็เอาถั่วมา แล้วก็หั่นเป็น ชิ้น ให้มันสวยงาม อีกครั้งนะพี่อิ่มนะกลัวไม่อิ่มก็ดูจำนวนด้วยนะคะ
มาแล้วแถวขายแถว ตีตา น้ำเกลือน้ำทอง
อ่าเสร็จแล้ว ก็ตามนะคะ แบบนี้ ตามตัวให้แหลก ตามไปเรื่อยๆนะคะจนแหลกนะคะการจับสากก็จะเปรียบให้เหมาะมือให้ถนัดนะจ๊ะ นี่อังละอ๋อ ในถั่วก็เริ่มแตกตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะให้มัน แหลกพอดีนะคะ พอละเอียดแล้วนะคะแล้วก็หั่นมะเขือเทศนะคะปิงปอด้วยจ้ะปิงปอปิงปอ แบบนี้ มะเขือเทศนะจ๊ะ แล้วก็มะนาวนะจ๊ะมะนาวมะนาวมะนาว งั้นมะนาวนะจ๊ะแล้วก็ อันที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า เราก็เทไปประมาณเท่านี้นะคะ สักสองสองช้อนโต๊ะพอนะคะ เสร็จแล้ว เหยาะน้ำปลานิดนึง เสร็จแล้ว ตัวนี้น้ำตาลนะคะตัดเปรี้ยวหวานนิดนึงใส่น้ำตาลสักเล็กน้อย ต่อไปก็คือผงนัวนะคะ ใส่เพื่อนนิดนึง ให้มันรสมีรสกลมกล่อมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ตามไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ เครื่องปรุงมันเข้ากันดี เมื่อคิดว่าเข้ากันดีแล้วก็ชิมนะคะ เดี๋ยวจะให้ชิมนิดหนึ่ง อืม อร่อยมากเลยค่ะ
อ่ะใช้มีดเดี๋ยวกูครับ
ชิมอีกคำนะคะ
อ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ รสจัดจ้าน เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานนะคะ ใส่ถาด
เทเลยไหม
สวยๆงามๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ สีสันน่าชิมไหมคะ